สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เป็น รอบนี้นะฮะผมจะมาพาให้มา รู้จักกับ Casino กันละแต่ว่าผมขอไปทีละเกมนะฮะไปขอไปทีละเกม คลิปแรกของ Casino เนี่ยผมจะอธิบาย สัก เล็กน้อยก่อนนะฮะแล้วก็ต่อไปก็คงจะ พูดเป็นเรื่องเฉพาะเนื้อๆกัน นะเฉพาะเกมนะ Casino เนี่ยมันจะมีหลายๆเกมอยู่ในนี้นะฮะเหมือนเราเข้าบ่อน เราเข้าบ่อนเราจะไปเล่นไพ่เราก็ต้องไป ตามโต๊ะนะฮะตามล็อกตามตามตามรูมต่างๆว่าเราจะเล่นไพ่อะไรนะฮะพูดอย่างกับตัวเองเคยนะฮะ <laughs> แต่ไม่เคยหรอกเพราะว่า แต่ก็พอศึกษานะฮะว่าในการที่ว่าเราจะหาแค่ความรู้เป็นข้อมูลมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยใช่ไหม เออรู้เออสองอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรู้ไว้ใช้ว่าสองบาทแบกหามอ่ะ เออ ท่วมหัวมันเอาตัวไม่รอดเลยใช่ไหมอันนี้เรื่องจริงนะ รู้แต่ทฤษฎีมันก็แค่นั้น จะรู้หมดทั้งโลกไปก็เอาตัวไม่รอดแต่ไม่ทำไม่ไม่ปฏิบัตินะฮะอืมเอาเข้าเรื่องกัน Casino ก็คือการพนัน นี่ คำว่าการพนันเนี่ย แม้บ้านเรามันจะมันจะผิดแต่คำว่าการพนันที่จริงมันไม่มันมัน ถ้าถ้าเราพูดตามภาษาสังคมโลกอะนะ คือมันเป็นเรื่องทั่วไปมันไม่ใช่ว่า นึกถึงการพนันเราก็นึกถึงบาปอันนั้นเราเราอาจจะนึกใน ในแง่ของเราเป็นคนพุทธใช่ไหม แล้วก็กฎหมายของประเทศไทยคือผิดถูกไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ย พนันไม่ได้แต่ที่จริงโดยทั่วไปแล้ว เรื่องอะไรที่มันเคยผิดมาก่อนมันจะทำให้เป็นถูกมันก็ทำได้ใช่ไหมถ้าถ้า หลายๆเรื่องหลายราวที่มันเคยผิดทุกวันนี้มันกำลังจะถูกใช่ไหมไอ้ พืชบางอย่างก็กำลังที่จะ กำลังที่จะถูกปลดออกสารเสพติดใช่ไหมเมื่อก่อนนี้ก็ยังจะได้ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะได้ข่าวว่ากาแฟกาแฟก็ยังจะทำท่าจะเป็นสารเสพติดจะไปเวอร์เกินไปละนะฮะ นี่ อะไรที่มันทำอะไรที่มันเคยผิดถ้าจะทำให้ถูกมันก็ทำได้ก็แค่เอาเสียงส่วนมากมาลงมติกันก็ก็เรื่องนั้นก็กลายเป็นถูกละนี่ เพราะนั้นก็ Casino เนี่ยมันก็คือเป็น ไอการทั่วไปที่คน คนอ่าที่ที่เขาเล่นกันนะฮะมีการพนันทั่วไปถ้าคิดว่าการพนันทุกอย่างมันเป็นผิดแม้แต่เป่ายิงฉุบมันก็ถือว่าผิดแล้วมันก็ถือว่าพนันแล้วเพราะว่ามันถ้าถ้าคิดจะเอาเอาเป็นการพนันมันก็เอาพนันกันได้ถูกไหมแพ้ชนะก็เอาเอาเงินจ่ายเดี๋ยวนั้นแต่แต่มันไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นเขาเล่นกัน แต่พอมาเห็นไพ่สักสำรับหนึ่งเนี่ยมาจับมาต้องกันเนี่ยมา เออถูกไหมล่ะ มันไม่ใช่ มันแต่ว่ามันก็เป็นมันมันมันจะ ตามภาษาของเขามันจะใช่เราก็พูดอะไรไม่ได้หรอกนะฮะแต่อันนี้ก็จะอธิบายเบื้องต้นว่า Casino เนี่ย มันหมายถึงเกม การพนัน คือถ้าสมมติว่าเราเข้าไปในบ่อนจริงๆมันก็จะมีการพนันหลายแบบให้เลือกถูกไหมฮะมีทั้งลูกเต๋ามีทั้ง ไพ่ ไพ่ก็จะมีหลายๆอย่างหลายๆแบบให้เลือกเล่นว่าเราจะเล่นแบบไหน นะครับผม อันแรกเนี่ยนะครับผมเกมนี้อ่าผมก็จะพูดถึงแค่ blackjack ก่อน blackjack นี่เป็นเกมที่เล่นง่ายที่สุดละนะฮะเกมไพ่อันนี้เป็นเกมไพ่ อ่า blackjack เนี่ย ถ้าเราเรา พูดถึง black blackjack นี่มัน ผมจะนึกถึงไพ่ป๊อกเด้งทันทีเลย <laughs> ไพ่ไทยเนี่ย คือไพ่เนี่ยมันคือไพ่อันเดียวกันฮะห้าสิบสอง ห้าสิบสองใบคือไพ่หนึ่งสำรับเหมือนกัน แต่สิ่งที่จะแตกต่างกันก็คือวิธีการเล่นแค่นั้นเอง ป๊อกแปดป๊อกเก้าหรือที่เราเรียกว่าป๊อกเด้งเนี่ยก็คือถือไพ่สองใบใช่ไหมฮะไพ่ไพ่สองใบบวกกันให้ได้แปดหรือว่าให้ได้เก้าใช่ไหมอันนี้คือของไทย แต่ถ้าเป็น blackjack เขากำหนดว่ายี่สิบเอ็ดนี่ยี่สิบเอ็ดคือชนะเลย ยี่สิบเอ็ดนี่ถือว่าเป็น blackjack ได้ทันทีถ้า blackjack blackjack อ่ายี่สิบเอ็ดเนี่ย คือไม่ไม่ได้ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะฮะสำหรับป๊อกแปดป๊อกเก้าป๊อกแปดก็แจกไพ่คนละสองใบ บวกกันให้ได้แปดหรือเก้าที่ตามที่กำหนด ใช่ไหม แปดและเก้าคือเก้าก็อาจจะได้เดิมพันเยอะหน่อยนะแต่ถ้าแปดก็อาจจะเอออาจจะอาจจะได้เงินพันเดิมพันอย่างน้อยก็เสมอตัวใช่ไหมหรืออาจจะได้เป็นเท่าเท่าเท่าตัวที่ที่ตัวเองลงลงขันลงเดิมพันไปนะ นะ blackjack นี่ก็เหมือนกัน เขาก็จะมีอยู่สองใบให้ให้คนละสองใบอีกเหมือนกัน แม้แต่เจ้ามือก็ได้สองใบ แต่เริ่มเดิมทีเนี่ยนะฮะ มัน อ่าให้แค่ว่า จากไอ้ป๊อกแปดป๊อกเก้าเนี่ยแค่เอาเอาไพ่สองสองสองใบในมือเนี่ยมา มามาบวกแต้มกันใช่ไหม ให้ได้แปดและเก้าอันนี้คือเอาสองใบมามามาบวกกันเหมือนกันแต่กำหนดค่ามันแค่ยี่สิบเอ็ด ถ้าสองใบเท่ากับยี่สิบเอ็ดปุ๊บนะอันนี้อธิบายเป็นเชิงทฤษฎีก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปนั่นกัน สองใบถ้าบวกกันยี่สิบเอ็ดปุ๊บ เท่ากับ blackjack ทันทีอันนั้นชนะทันที นะฮะไม่ว่าจะเดิมพันกันกี่คนก็ช่าง แต่ใน Gym Kitchen เนี่ยมันมันเป็นไอ เขาเรียกว่าเป็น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 อ่า โปรเจกต์เล็กๆหนึ่งนะฮะที่เขาที่เขาเขียนขึ้นมามันไม่ได้ไม่ไม่สามารถที่จะเพิ่มบอทไปได้ไม่สามารถเพิ่มจำนวนคนได้ อันนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปคุยเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปต่างหากที่ไม่ใช่ Kitchen Sink อ่าจะเป็นของ Playroom จริงๆผมเคยทำมาตั้งหลายตอนแล้วก็หลายเกมมาแล้วด้วย บางอันผมจะทำซ้ำนะฮะอย่างเช่น อ่าการทำโป๊กเกอร์เนี่ยผมผมจะอธิบายซ้ำเพราะในนี้ก็มีในในในนี้ เอามาทำในนี้ก่อนแต่ว่ามันมันมันจะอธิบายได้ง่ายกว่าการทำโป๊กเกอร์ใน Playroom ถ้าเข้าใจในโป๊กเกอร์ใน Jim Kitchen แล้วคุณสามารถที่จะไป อ่าไปชวนเพื่อนๆไปท้าเพื่อนเขาไปเล่นโป๊กเกอร์ใน Playroom ได้ Playroom เป็นออนไลน์ใช่ไหมฮะสามารถเล่นได้มากสุดถึง สิบหก สิบเจ็ด คนน่ะเออสนุกอืมแต่ถ้า เข้าไปในนั้นเล่นไม่เข้าใจแพ้ก็ชนะก็ตามตามตามภาษาชาวบ้านคือตามเวรตามกรรมนั่นแหละ <laughs> ต้องว่ากันไปตามนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ ในเนี้ยมันมันมันมีจำลองเบื้องต้นให้ง่ายๆนะฮะไม่ไม่ได้ซับไม่ได้ซ้อนอะไร คนก็เราเราก็ ทุกทุกเกมเลยมั้งเนี่ยทุกเกมในในใน Kitchen Sink เนี่ย เราจะเล่นระหว่างเรากับคอมพิวเตอร์เรากับ เอ ไอ ที่ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้ยากไม่ได้ซับซ้อนอะไรกันดีซะอีกนะฮะมันจะสามารถที่จะอธิบายให้กันฟังได้ง่ายขึ้นมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย อันแรกเลยนะฮะเป็น Blackjack อ่า Blackjack เนี่ย มันจะ เดี๋ยวผมจะ พาเข้าไปฟังบรรยากาศเลยนะฮะ
SoundForge Pro twelve Suite. Folder view list. Sound Administrator Skype twenty SoundForge Pro Administrator one of Kitchen Sink eighteen of forty-five.
เราเข้ามาปกติ
Unknown.
Welcome to
นะฮะเราก็เลือก Casino
Casino.
นะ มันทุก
Unknown. Welcome to the Kitchen Sink Casino.
อืม
Which game would you like to play? Blackjack.
นะ อันแรกก็จะเป็น Blackjack เลยเป็นอันที่ง่ายที่สุดนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อ่าเป็น เป็นเอ่อพวก background เขานะมีเสียง slot machine slot machine เดี๋ยวเราก็จะไปแทบทุกเกมในนี้แหละนะฮะเท่าที่ผมจะเข้าใจแล้วก็สามารถอธิบายฟังได้ อันนี้ Blackjack ก่อนอ่าเหมือนค่ายป๊อกเด้งของไทยนี่แหละแต่ว่าเพียงแต่ว่าอันนี้มันต้องบวกให้ได้ยี่สิบเอ็ดแค่นั้นเองต่างกันแค่นั้นเองแหละ
On a lonely evening with nothing to do, I bought me a six pack and I came to see you. I've been hearing some stories, I wonder if they're true. Well, take off your dress, show me your new tattoo.
โอ้สุดยอด
Welcome to the blackjack table. Would you like to read the instructions? Yes.
อ่า อ่าผมอธิบายไปแล้วอ่า instruction ผมก็ไม่ต้องอ่าน
No.
นะฮะ
Do you want to read the special key instructions? Yes.
คีย์ก็ไม่จำเป็นนะ
No. Press a number one through six for the number of decks of cards that you wish to play with.
อ่าอันนี้ให้กดเลขหนึ่งถึงเลขหกเพื่อจะสับไพ่แค่นั้นเองอ่าอะไรก็ได้นะฮะกดเลขห้าก็ได้อ่ะ
five. Okay. Please wait while I shuffle the cards.
อืมอืมนั่นแหละ
Okay, let's play. You have five hundred dollars. Please enter your bet.
อ่ะอ่าเขาจะให้มาห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยดอลลาร์นะฮะ Please enter your bet ก็คือ กรุณาอ่ากรอกจำนวนที่เราจะเดิมพันนะครับ bet ในที่นี้คือเดิมพัน เอาสามสิบห้าก็ได้
Three, five.
นะฮะสามสิบห้าดอลลาร์ปุ๊บ
Your bet is thirty-five dollars. Is this correct?
อ่า it, it is correct อ่าแน่ใจไหมบันทึก
Yes. Your two cards are ten and
Time is nine zero zero P M.
four. You have fourteen. Dealer has a nine. Showing. Would you like a card? Yes.
อ่า dealer คือเจ้ามือนะฮะอ่าเรามีสิบกับสี่นะฮะสองใบก็คือเราแน่นอนเราเราบวกกันได้แค่สิบสี่เอง เจ้ามือเขาโชว์แค่ใบเดียวคือเลขเก้าคือเก้าผมไม่รู้ว่าไอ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 กติกาจริงๆเขาอาจจะไม่โชว์หรอกว่าพวกป๊อกนี่เขาจะไม่โชว์อะไรสักใบหนึ่งแต่อันเนี้ยอันนี้อันนี้ใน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 เราพูดกันในเอ่อเขาเรียกว่าในกรอบของ Jim Kitchen นะฮะเขาจะให้เจ้ามือโชว์หนึ่งใบก็คือ dealer คือเก้าแค่นั้นเอง เรามีสิบอันหนึ่งสี่อันหนึ่งนะฮะอ่าสิบ jack queen king เนี่ยมีค่าค่าเท่ากับสิบนะฮะอ่าผมลืมอธิบายตรงนี้ไปจิบเอ่อสิบ jack queen king เนี่ยสี่ตัวมีค่าเท่ากับสิบถ้าสิบกับ ace ace นี่มันจะมีได้สองสถานะ ace คือหนึ่งถ้า ace กับสองเนี่ย ace จะมีค่าเท่ากับหนึ่งบวกสองเท่ากับสามใช่ไหมแต่ถ้า ace มันคู่กับสิบ jack queen king เนี่ย ace จะมีค่าเท่ากับสิบเอ็ดมันเป็นได้สองอย่าง เพราะนั้นถ้าถ้า ace มีมามามาคู่กับสิบ jack queen king เมื่อไหร่จะได้ยี่สิบเอ็ดจะชนะทันทีสองใบอันนี้ นะแต่ถ้า ace คู่กับเลขสองเลขสามหรือสี่ ห้า หกจนถึงเก้าเนี่ย ace จะมีค่าเท่ากับ อ่าสิบเอ่อมีค่าเท่ากับมีค่าเท่ากับหนึ่งเท่านั้นเอง นะ เอแต่คู่กับเก้าเนี่ยไม่แน่ใจว่าสิบเอ็ดหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะไม่นะ อ่าละอันนี้อันนี้อันนี้คือได้ได้สิบสี่นะฮะเรามี สิบกับสี่ ได้สิบสี่ตัวหลังเนี่ยไม่ได้ไม่ต้องไปสนใจเพราะไม่ได้ใช้นะฮะใน blackjack เนี่ย เอาแค่ตัวหน้าว่ามันมันบวกกันแล้วได้เท่าไหร่แค่นั้นเองพอได้สิบสี่เนี่ยกำหนดเขาคือยี่สิบเอ็ด เรามีอยู่สองทางเลือกก็คือเรา เราจะเลือกใบที่สามไหมนะฮะ ถ้าเราเลือกใบที่สาม ถ้ามันเกินยี่สิบเอ็ดเราจะแพ้ทันที แค่เจ้ามือมีเก้าใบเดียวเขาก็ชนะ นะฮะ สมมติว่าผมจะเสี่ยงเลือก
Would you like a card? Yes.
เขาจะถามว่าให้เราเลือกเราเราต้องการที่จะเลือกไพ่เพิ่มไหม ก็ yes กับ no ผมเลือกลองเสี่ยงนะฮะ ได้หกหรือว่าเจ็ดนะฮะถ้าได้เจ็ดก็จะดี
Your three cards are ten and four and
แพ้ละเห็นไหม
eight. You have twenty-two. You busted. Dealer wins.
Damn.
You now have four hundred sixty-five.
มัน
Press E to exit or any other key to continue.
ได้ยี่สิบสองนะฮะ
You have four hundred sixty-five. Please enter your bet.
อ่าเจ็ดสิบห้า
seven five. Your bet is seventy-five. Is this correct? Yes. Your two cards are ten and eight. You have eighteen. Dealer has a jack. Showing. Would you like a card? Yes.
อ่าได้สิบแปดนะฮะสิบแล้วก็แปด
No.
ภายในมือ ก็ ไม่เลือกเพิ่มแล้วนะฮะ
Dealer's two cards are queen and jack.
ชนะ
Dealer has twenty. Dealer wins.
Ugh, this sucks.
You now have
ไม่
three hundred ninety.
อ่าก็คือเรา
Press E to exit or any other key to continue.
ได้สิบแปดเขาได้ยี่สิบ ถึงแม้มันจะไม่ถึงยี่สิบเอ็ดก็ถือว่ามันใกล้เคียงมากกว่าเราก็ชนะไป เหมือนกัน
You have three hundred ninety. Please enter your bet.
อ่า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ก็ได้
five one. Your bet is fifty-one. Is this correct? Yes.
เนี่ยมันก็จะ ไปอย่างเงี้ยเรื่อยไป
Your two cards are queen and queen. You have twenty. Dealer has an ace. Showing.
เนี่ย
Dealer's two cards are ten and ace.
เห็นไหม
Dealer has blackjack. You lose your bet. Dealer wins.
This really pisses me off.
You now have three hundred thirty-nine. Press E to exit or any your two cards are queen and queen.
โอเค
You have twenty. Dealer's two cards are ten and Ace. Dealer has a blackjack. Dealer wins. Your bet was fifty-one dollars. You now have three hundred thirty-nine dollars. Press E to exit or any other. Your two cards are queen and queen. You have twenty. Dealer's two cards are ten and ace. Dealer has a blackjack.
โอเค
Dealer wins. Your bet was fifty-one dollars. You now have three hundred thirty-nine dollars. Press E to exit or any other key to continue.
คือเมื่อกี้เนี่ยผมได้ Queen and Queen ก็คือได้ Queen สองตัวก็คือเป็นยี่สิบทีแรกกะว่าจะไม่เรียกเพิ่มแล้วนะฮะ แต่ว่าเพอเอิญไอ้ dealer เนี่ยมันได้ Ace แล้วก็สิบก็เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะฮะเพราะ Ace Ace เนี่ยถ้ามันคู่กับสิบ Jack Queen King มันก็จะเท่ากับ Ace นั้นจะมีค่าเท่ากับสิบเอ็ดถ้ามันมันมันมาอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่มันจะได้ Black Jack ทันที Dealer have have Black Jack เพราะนั้นเขาชนะเลยนะฮะเราก็ต้องเพิ่มใหม่
You have three hundred thirty-nine dollars.
อันนี้จำนวน เงินนะ ฮะ
Please enter your bet.
สามร้อยสามสิบเก้าก็ประมาณสี่สิบเก้านะฮะ
Four, nine.
แล้วแต่เลยนะฮะว่าเราจะลงเดิมพันเท่าไหร่นี่ยังไม่เคยชนะมันเลย
Your bet is forty-nine dollars. Is this correct? Yes.
โอเคแจกไพ่คนละสอง ใบ
Your two cards are four and four. You have eight. Dealer has a four. Showing. Would you like a card? Yes.
สี่กับสี่เป็นแปดสองใบเราได้แค่แปดถ้าเป็นไพ่ป๊อกก็ได้แล้วนะฮะป๊อกแปด <laughs> เจ้ามือก็มีใบแรกโชว์ก็เป็นสี่เหมือนกันอันนี้ผมเลือกเพิ่มเรียกเรียกเรียกเพิ่มนะฮะ
No. Yes.
เพราะยังไงมันก็ไม่มีทางเกินอ่ะ
Your three cards are four and four and jack. You have eighteen. Would you like a card? Yes.
เอ่อไม่เลือกแล้วมั้ง
No.
น้อยครั้งเหลือเกินที่มันจะได้สามไม่เอาละได้สิบแปด
Dealer's two cards are queen and four. Dealer has fourteen. Dealer's three cards are queen and four and queen.
อ่า
Dealer has twenty-four. Dealer busted. You win.
Ooh, I needed that.
You now have three hundred eighty-eight dollars. Press E to exit or any other key to continue.
อ่าเราชนะนะเพราะเขาเกินเขาเราได้สิบแปด dealer ได้ยี่สิบสี่คือคือคือถ้าเกินยี่สิบเอ็ดเมื่อไหร่ก็แพ้เมื่อนั้นแต่ถ้าไม่มีใครได้ยี่สิบเอ็ดคือ Black Jack เนี่ยมันมันกำหนดแค่ยี่สิบเอ็ดอันเดียวจะได้สิบเจ็ด สิบแปดหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยคือพูดง่ายๆว่าถ้าแต้มใครไม่ถึงยี่สิบเอ็ดก็ขอให้ใกล้เคียงไม่ให้มากที่สุดอย่าให้อย่าอย่าให้เกินถ้าเกินเมื่อไหร่แพ้นะฮะอันนั้นถ้าใกล้เคียงมากที่สุดก็จะชนะไปเลยต่อให้ไม่มีใครได้ Black Jack ก็ตามอันนี้ไม่จำเป็นเลย
Would you like a cocktail while you play?
You have three hundred eighty-eight dollars.
อ่า
Please enter your bet.
อ่าเอาสักร้อยใช่ไหมร้อยร้อยแปดสิบแปด ก็ได้
One, eight, eight.
เอาเยอะหน่อยเดี๋ยวก็จะพอละนะฮะเดี๋ยวก็จะไปต่อไป
Your bet is one hundred eighty-eight dollars. Is this correct? Yes.
Your two cards are ten and two. You have twelve. Dealer has a nine. Showing.
สิบ
Would you like a card?
แล้วก็สองนะฮะเราได้สิบสอง
Yes.
ten and two อ่า dealer อะไร dealer dealer มันเก้าใช่ป่ะ
Your two cards are ten and two. You have twelve. Would you like a card? Yes. Dealer has a nine. Showing.
โอเค
Would you like a card? Yes.
เดี๋ยวเจ้ามือมันมีเก้ามีสิทธิ์ที่จะชนะเรานั่นเนี่ยโอ้โหเอาลองเลือกลองเรียกเพิ่มอีกสักใบ
Your three cards are ten and two and queen.
โอ้โห แพ้อีกแล้ว
You have twenty-two. You busted. Dealer wins.
ได้ยี่สิบสอง
Damn.
You now have two hundred dollars. Press E to exit or any other key to continue. You have two hundred dollars. Please enter your bet. two, zero, zero.
เอาพอเดิมพันไปสองร้อยก็หมดไปเลยหมดหน้า ตักนะ
Your bet is two hundred dollars. Is this correct? Yes. Your two cards are two and queen. You have twelve. Dealer has a
อ่า two and queen
queen. Showing. Would you like a card?
นะฮะ
Yes.
เจ้ามือก็เป็น queen เหมือนกัน เจ้ามือเท่ากับสิบเราได้สิบสองอ่าเสี่ยงหยิบไปอีกสักใบหนึ่งนะ
Your three cards are two and queen and four. You have sixteen. Would you like a card? Yes.
โอ้เรียกอีกสักใบหนึ่งใบที่สี่เรียกเพิ่มได้เรื่อยๆนะฮะถ้าเราคิดว่าเรายังพอไหวแต่ถ้าหมด
Your four cards are two and queen and four and queen.
โอ้แพ้
You have twenty-six. You busted. Dealer wins.
Damn it.
You now have zero. At this table you started with five hundred dollars.
อ่า
You played six hands. You now have zero. Better luck next time. Originally you started with five hundred dollars. You have played six hands. Which game would you like to play? Blackjack. Exit casino.
ก็ประมาณนี้นะฮะเนี่ยเข้าใจกันง่ายๆคืออันนี้ดีอย่างหนึ่งนะฮะถ้า Blackjack ใน Playroom หรือ อาร์ เอส เนี่ยมันจะมันจะมีข้างหลังด้วยนะฮะ of club of diamond of heart of spade เนี่ยแต่จริงๆข้างหลังมันไม่ได้ใช้นะฮะมันจะเป็นตัวอะไรก็ช่างมันแต่ในนี้ไม่ไม่ไม่มีข้างหลังก็ดีนะฮะก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสั้นๆสั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าผมผมพยายามให้สั้นที่สุดละเอาไว้พบกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
Thank you for visiting the Kitchensing Casino. Come back soon. Unknown.
Welcome to Kitchen Yahtzee Exit. Thank you for playing Kitchens and Games. Exiting program.